ผมทรงใหม่ของคุณมันผิดพลาดครับลุงอยากชอบกินชอบมะเขือเทศมาก กินแล้วมันหยุดไม่ได้ มันเลยเปิดหน้าเปิดตา เขามีหมวกด้วย คุณอัลฟคาปูชิน ลุงมูมามากตะกะเกิน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ soomnyvivii เย้ ครั้งที่แล้วนะคะ เราก็ได้ทำการเล่น That's Not My Neighbor กันไปนะ แล้วก็มีคอมเมนต์มาอีกครั้งค่ะว่า พี่คะคนนี้ผิดคนนี้ผิดคนนั้นผิดคนนั้นผิดอ้อแต่ว่าวันนี้เนี่ย เราจะมาลองกันอีกสักรอบหนึ่ง พี่ว่ามันน่าจะมีสักวันหนึ่งอ่ะที่พี่แบบไม่ผิด พี่ว่าพี่ทำได้เว้ยแต่ว่าวันนี้แหละมันต้องเป็นวันนั้น มาเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ช่วงนี้เนี่ยฮอตฮิตมากเกมนี้ฮอตฮิตสุดๆยินดีต้อนรับแล้วก็ยินดีกับงานใหม่ของคุณนะครับเอาล่ะผมก็ยินดีด้วยครับ วันนี้เนี่ยผมไม่ใช่พนักงานใหม่หรอผมเป็นพนักงานรุ่นเก่ารุ่นเดอะคือเป็นผู้ทรงคุณวุฒิภายในตึกนี้ วันนี้มีคนที่เข้าพบทั้งหมด สี่ คนด้วยกัน สวัสดีค่ะคุณเปอร์ Have a good day นะคะเป็นยังไงบ้างคะ คุณรัฟเทลคาปูชินชั้นสามห้องสี่ครับ อุ้ย ไม่เคยเจอคนนี้เลยเนี่ย นี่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 คุณคนนี้นะครับ เดี๋ยวขอดูหน้าแป๊บ อืม หน้าเหมือนเลย วันที่ไม่ไม่ไม่หมดอายุอ้อทุกอย่างครบถ้วนชั้นสามห้องสี่สี่สองห้าแปด สวัสดีครับ รัฟเทลเฟิร์ดฮะ สามีของฉันยังไม่กลับบ้าน เดี๋ยวนะ บ้านนี้มีอะไรแปลกๆหรอ ทำไมพี่ดูแล้วมันไม่แปลกเลยวะ เอาดี long face big nose ผมตรง มีที่คาดผม ฮะ โทรไปแล้วเขาบอกว่าสามีเขายังไม่กลับบ้านอะพี่ว่าพี่ต้องโทรว่ะทุกคน เพราะว่าคุณรับเทลเขารับโทรศัพท์เรา เออว่ะ คือวันนี้เราจะไปเร็วหน่อยนะ เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะเป็นงานละ แต่งงมากว่าทำไมอะฮะ Good afternoon โอ้ สวัสดีครับ คุณสตีเฟน แม้บัตรของคุณเนี่ย เหมือนทุกอย่างเลยครับ มีบัตรวันหมดอายุ มีอะไรเรียบร้อยมากเลย โอ้ my god คุณเป็นคนพักที่จริง ๆ ด้วยครับ ชั้นอะไรนะครับ ชั้นสามห้องสามเนาะ แม่ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับเนี่ยบนเนี้ยขออนุญาตถามนะครับ มีอะไรเกี่ยวแปลกๆเกี่ยวกับตาที่สามของผมหรอ ผมว่ามันเป็นปกติมากเลยนะครับ ที่จะมีตาที่สามแบบนี้เนี่ย เดียนว่ามันไม่ปกติค่ะ และคุณสตีเฟนคะ คุณไม่ได้อยู่ใน list วันนี้ด้วยนะคะ อ๋อผมไม่ได้ list วันนี้หรอกครับอ๋อพอดีผมออกจากงานแบบกระทันหันนะครับ โอเคค่ะ อ่ามันแปลกเกินไปค่ะคุณสตีเฟน
Run.
สาม สาม หนึ่ง สอง วันนี้พี่จะเอาแบบระดับ S อะขอบพระคุณมากครับจริงๆแล้วสองคนอะไม่ได้ปล่อยใครเข้าไปเลย อ๋อคุณป้า มาร์กาเร็ตนี่เอง มีทุกอย่างเพียบพร้อม แต่ไม่มีริสวันนี้นะสิ คุณป้าคะ ขออนุญาตนะคะ ไม่มีริสในวันนี้เนาะทำไมป้ามาล่ะ อ๋อไม่ใช่วันนี้เหรอจ๊ะ ป้าก็ว่าป้าดูถูกแล้วนะ อันนี้เนี่ย ดูให้ป้าอีกรอบนะจ๊ะ โอเคอะป้า ชั้นสองห้องสามเนาะ ขออนุญาตโทรเช็คนะคะ สวัสดีจ้ามาร์กาเร็ตพูด วันนี้ฉันไม่ต้อนรับแขกนะจ๊ะ ป้าไม่เหมือน เฮ้ย ตกใจอีกแล้ว ไฝเหรอ คิดว่ายายมาร์กาเร็ตนี่มันจะไม่มีไฝหรือยังไง เออป้า เราเคยเจอไปแล้วป้า ฉันนี่นะจะลืม detail เล็กๆอย่าจับฉันได้ อีกแล้วโมอีกแล้วกลัวนะเนี่ย โอ้โห ไปเลย เอาก่อนดีๆพูดครับ ผมเก็บกวาดเรียบร้อยฉันทำงานครับฉันทำงานต่อได้ <gasps> Oh my goodness ทำไมถึงต้องโหดร้าย ไม่ได้ปล่อยใครเข้าเลยนะวันเนี้ย ไม่มีการปล่อยใครเข้าทั้งนั้น คือยังไงอะพีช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 เดี๋ยวนะ อุ้ย อุ้ยทุกคน เขาไม่พูดอย่างอื่นเลยอะ แปลกมากเลยอะ อุ้ยจ้องนานๆเรากลัว ขอโทษนะคุณพีชแต่ คุณต้องไปครับอุ้ยน่ากลัวจัดพีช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 อะ โอ้ยแกจ้องนานๆเรากลัว ตามันน่ากลัวเกิน อู้ อมมาโร สวัสดีค่ะโอ้คุณฟรานซิสเนาะคุณฟรานซิสเอกสารคุณครบถ้วนหมดเลยค่ะ แต่ว่า มันแปลกนิดนึงค่ะ เรื่องแขนเล็กๆอะอ๋อ เรื่องหน้าตาของผมเหรอ มือ มันไม่ใช่มือนะ มันเป็นผมสไตล์ใหม่ของผมใช่เหรอวะ ผมทรงใหม่ของคุณมันผิดพลาดครับ มัน มันทำให้ผมตังหงิดอะมันทำให้ผมตังหงิด ยังไงผมขออนุญาตนะ อ้า วันนี้เจอแต่คนแปลกๆ เอาจริงๆนะพี่เจอคนแปลกๆแบบติดต่อกันอะ ติดต่อเลยอะทุกคน งงมากแบบติดต่อมาแบบบอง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 เจอลูกตา เจอแขน เจอขา เจอพีช เจออะไร โอ้ตายตายตาย ผมทำความสะอาดแล้ว ทำความสะอาดเรียบร้อย ทำงานได้เลย เจอคนปกติสักทีสวัสดีค่ะ คุณเอเลนอร์ เอเลนอร์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอยู่ชั้นหนึ่งห้องสี่นะคะ เอเลนอร์ ขออนุญาตโทรนิดนึงนะคะคุณเอเลนอร์ สวัสดีค่ะเซเลนพูสค่ะ พี่สาวของฉันยังไม่กลับบ้านเลยค่ะ โอเคค่ะคุณเอเลนอร์ทุกอย่างของคุณดู perfect มากเลยนะคะ ไฟของคุณก็อยู่ในตำแหน่งที่สวยงามเชิญค่ะ ผ่านไปหนึ่ง ลูกค้าปกติ อ้าว อีหนูหายป่วยแล้วเหรอ น้อง แอนนาสตาชา I live here whatever I come from the school โอเคจ้ะน้อง อ่าอนาสตาชาอนาตาชาหนึ่งสามสี่หกนะคะ เอาเดี๋ยวลองไปถามนาชาดูนะคะแม่ของเขา ว่าลูกสาวกลับบ้านหรือยัง สวัสดีค่ะนาชาพูด ลูกสาวของฉันยังไม่กลับบ้านเลยค่ะ ถ้ากลับมาแล้วหรือคะ ใช่ค่ะเธอกลับมาแล้วเออเดี๋ยวพี่ขอดูหน้าหนูนิดนึงนะคะ ตาเนี่ยจะดูอ่อนเพลียจากการเรียนเนาะ มีผมเนี่ยเป็นผมแกะสองข้างนะคะ ponytails จมูกเนี่ย มันจะเล็กหน่อย แล้วก็หน้าจะกลม โอ้ perfect มากลูก โอเคค่ะ หนู perfect ขนาดนี้เปิดประตูให้หนูได้หรือยังคะ โอเคลูกเชิญค่ะ จูบี้จูบี้จ้าบ้าจ้าบ้าจูบี้จูบี้จ้าบ้าจ้าบ้า โอ้สวัสดีครับลุงโอ้สวัสดีครับคุณอ่าไม่มีลิ้นวันนี้ไม่ใช่วันนี้หรอจ๊ะลุงออกจากงานกระทันหันนะเอาล่ะช่วยตัวแล้วก็ช่วยให้ลุงเอาไปข้างในด้วยนะครับคุณลุงคะคุณอัลฟ์คาปูชินคุณอยู่ชั้นสามห้องสี่เนาะ เอ่ออ่าใช่ค่ะภรรยาของคุณแจ้งมาว่าคุณยังไม่กลับบ้านนะคะสี่สองห้าแปดนะคะเดี๋ยวขอโทรอีกรอบหนึ่งสวัสดีจ้ารับเทลพูด สามีของฉันเนี่ยยังไม่กลับบ้านเลย อ้าวหมวกของเขา ใช่ เขาไปแล้วก็คือเขาลืมหมวกไว้ที่บ้าน ด้วย อ่ะจะถามก่อนอ๋อหน้าของผมไม่เหมือนเพราะว่าผม ลืมหมวกไว้ที่บ้านนะครับคุณสามารถโทรหาภรรยาผมเพื่อถามได้เลยนะครับโอเคค่ะคุณน่าเชื่อถือมากค่ะ ดิฉันให้เข้าก็ได้ค่ะ ขอบคุณมากจ้ะเดี๋ยวขอยังไง ขอขอให้เปิดประตูหน่อยได้ไหมจ๊ะ เปิดได้ค่ะเปิดได้ ก็คือมันมีการลืมหมวกไว้ที่บ้านด้วยแล้วเราก็เลยโทรไปถามเอ่อทางภรรยาของเขานะคะ อ้าวเอาเดี๋ยวนะ เอาแล้วไง เอาแล้วไงเขามีหมวกด้วย แต่เขาไม่มีแว่นอะ เฮ้ย นี่ฉันลืมแว่นเหรอฉันลืมมันจริงๆนั่นแหละ ฉันไม่น่าจะลืมเลยก็คือพี่จับได้ถูกไหมสำหรับหน้า น่าจับได้ ผมเพิ่งปล่อยคุณแอลฟ์คาปูชินเข้าไปเมื่อกี้ คุณเป็นใคร อย่ามาจ้องนะ ไม่ใช่เพื่อนเล่นนะนี่ยาม โดนดูสองรอบเลยอะ โดนดูสองรอบต่อวันเลยอะ ทำไมอะ พี่เป็นแค่ยามที่เป็นลูกครึ่งปลาบอลลูนเท่านั้นอะอุ๊ย สวัสดีครับ เหมือนจะอยู่ใน list ด้วยนะครับ คุณอัลเบิร์ตสกาย มีคางตูด จมูกใหญ่ ตาใหญ่ แล้วก็หน้ายาว อ๋อ ไม่ใช่คิ้วใหญ่ โอเค เหมือนทุกอย่างเลยนะครับ สองหกหกแปด โรเบิร์ต โอเค โรเบิร์ตพูด โรเบิร์ตพูดถามว่าน้องชายไม่กลับบ้าน โรเบิร์ตพูด อันนี้คืออัลเบิร์ต โอเค คุณอัลเบิร์ตเท่าไหร่ครับ เอาพี่ไม่ถามอะไรก่อน เอาพี่ปล่อยเลยเหรอ เอ้ย ผิด ผิดครับ คุณไอแซค ไอแซคตัวจริงไม่ตาตีครับ ตาคุณเต็กเล็กเกินครับ ช่วยดูไอ้ประเด็นหน่อยได้ไหมครับ ไม่ได้ครับ ตาคุณเล็กครับ จริงๆไอแซคตาใหญ่ครับ ผมจำได้เห็นปะครับ จมูกเขาจะใหญ่ครับ จริงครับ ผิดเลยครับ ไม่โทรด้วยครับ ไปเลยครับ ผมรีบ ผมแบบจะเลิกงานเร็ว เชื่อดิ พี่จำไอแซคได้เลย เพราะว่ามันมีไอแซคหลายคนมากที่พี่ทำผิดไป แล้วรอบนี้พี่จะไม่ทำไอแซคผิดอีกเป็นอันขาด วันนี้เนี่ยพี่ปล่อยอันนี้เข้าไปแล้วสามคนเหลือคุณฟรานซิสคนเดียวละ ที่ยังไม่มา สสวัสดีค่ะคุณเอลฟ์คาปูชิน แหม คราวนี้มาเสมือนเลยนะครับ มีทุกอย่างเลยเอาวะ อ๋อรูปร่างของฉันเหรอครับ เลือดเหรอ อ๋อ อันนี้เป็นซอสมะเขือเทศ อ๋อใช่ใช่มะเขือเทศนะจ๊ะลุงมูมามากตะกะเกิน ตะกะตะกะมูมามูมาตะกะตะกะอ๋อใช่ใช่ลุงอ่ะกินกินซอสเยอะไปหน่อย ลุงอ่ะชอบกินซอสมะเขือเทศมาก กินแล้วมันหยุดไม่ได้ มันเลยเปิดหน้าเปิดตา พี่จะเอาเอส ถึงใจพี่อ่ะ จะอยากปล่อยเข้าไปเพราะว่าลุงเขาดูน่าเชื่อถือ ลุงเขาดูแบบ เฮ้ยก็จริง เขาชอบกินซอสอ่ะ มันก็ต้องเปิดอยู่แล้วป่ะ แต่วันนี้พี่จะเอาเอสไง ลุงเขาไม่เหมือนกับที่เราคิด เราจะใช้ใจเราตัดสินไม่ได้ เราต้องใช้เอกสาร ใจเราตัดสินไม่ได้จริงๆ มันต้องเอกสารเท่านั้น ทุกคน อ้าว สวัสดีค่ะ คุณฟรานซิสไม่เจอกันตั้งนานนะคะ คุณฟรานซิสเอกสารครับช่วยเลยนะคะ เห็นใน TikTok แล้วว่า คุณฟรานซิสก็หล่อเกินนะ บ้า น่ารักอยู่ค่ะ หน้าเหมือนเลย หรือเปล่า ฟรานซิส ศูนย์สามสองสี่หนึ่งสองสอง พี่อยากรู้ว่าถ้าเกิดเราไปโทรแบบ ห้องที่เขาอยู่คนเดียวอ่ะ แล้วเขาแบบ น่าจะถูกคนอ่ะ มันจะขึ้นอะไรปะ อ่า นี่ไง มันก็จะแบบไม่ขึ้นอะไรเลย ฉะนั้น คุณฟรานซิสเข้าได้เลยค่ะ แต่ติดตามอยู่นะ ในใน TikTok อะติดตามอยู่ชอบมากเลยอ๋อขอโทษค่ะขอโทษค่ะ พูดน้อยเหมือนเดิมเลยอะ อ้าวคุณนาชา เดี๋ยวนะ คุณนาชาอยู่บ้านไม่ใช่เหรอวะ จริง คุณนาชาอยู่บ้าน แล้วคุณนาชาเป็นเชฟ แต่ที่ไม่ได้เขียนว่าคุณนาชาเป็นเชฟหนึ่งสามสี่หกเดี๋ยวพี่โทรก่อน พี่ว่าพี่เป็นคนคุยกับคุณนาชานะ เพราะว่าพี่โทรไปตอนแรกพี่ไปถามหาน้องแบบว่าน้องอยู่บ้านไหมอะ สวัสดีค่ะณชาพูดค่ะ ลูกกับก็ฉันเนี่ยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์กันแล้วก็ตอนนี้ เพราะเราจะไม่รับแขกนะคะ เอาดีๆ Who are you? มีอะไรที่น่าจะไม่เหมือนหรอจ๊ะช่วยดูให้ดีหน่อยนะจ๊ะ ในรูปกับในกระดาษดูเหมือนกันเดะเลย Right eye blue right eye blue left eye green ถูก curly hair มันผิดตรงไหนวะทุกคน จมูกเหรอ หรือหน้าเหรอเรียกว่ามันไม่ใช่ today list อะเพราะว่าอยู่บ้านอยู่แล้ว พี่อยากรู้อะว่าผิดตรงไหนอะไหนไหนน้องๆช่วยพี่ดูหน่อยว่าคุณณชาเขาผิดตรงไหน คือพี่รู้แหละว่าเขาผิดอะเพราะว่าคุณณชาตัวจริงอยู่บ้านแล้ว แต่พี่อยากรู้ว่า เขาผิดตรงไหน ยังไงช่วยเม้นต์มาบอกพี่ปางหน่อยนะคะว่าคุณณชาเขาผิดตรงไหน คืออันเนี้ยตัวจริงหรือตัวปลอม ไม่เข้าใจอะเพราะว่าก็ดูเหมือนเป็นตัวจริง อ่ะเดี๋ยวพี่แจ้งไปก่อนนะ พี่แจ้งไปก่อน แต่ถ้าใครที่แบบว่าเออพี่คะณชาเนี่ยจริง ๆ แล้วเขามีตรงนี้ผิดตรงนั้นผิดนะ ช่วยพี่ดูหน่อย เพราะว่าพี่มองไม่ออกเลยว่ะทุกคน เอาก็ดูดีๆครับ ผมเนี่ย สับสนกับผู้หญิงที่ชื่อณชาครับ แต่ผมแจ้งครับ ไม่เป็นไรสงสัยก็ถือว่าแต่สงสัย เดี๋ยวผมจัดการให้ทำงานของคุณต่อไปเถอะครับ เอาดีๆ ฮะ เอาดีๆ เราสามารถจับ doppelganger ได้ทั้งหมด เก้า คน ว้าย และเราก็ไม่มีใครโดนฆ่า แล้วก็เราก็ไม่ตาย ประตูก็ปิดลงอย่างสวยงาม Oh my goodness ดีดีๆเรามาดู detail กันนะคะ รอบนี้ให้ดูได้ ไม่มีใคร ตายเลยค่ะ ลดเกินแต่อยากมีคำถามอย่างหนึ่งคือคุณณชาก่อนที่เราจบเมื่อกี้เขาผิดตรงไหนหรอ คือไม่เข้าใจว่าเขาผิดตรงไหน ใครที่รู้นะคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกใต้ล่างคลิปนี้ได้นะคะ ใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่องค่ะ soomnyvivii และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วใครที่อยากดูอีกนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ เพราะว่าพี่ปางเนี่ยก็ยังมีอีกหลายคนนะที่แบบพี่ปางไปดูใน TikTok มาเนาะ ยังแบบมีอีกหลายคนเลยที่พี่ปางยังไม่ได้เจออะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าเราเจอแล้วอะเราจะต้องรับมือกับสถานการณ์นั้นยังไงนะคะ วันนี้พี่ปางกับเกม That's Not My Neighbor คงต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กงกรดีๆ ขอลากันนะผม